อ่าก็สวัสดีทุกคนด้วยนะยินดีต้อนรับสู่ช่อง RiN Channel นะคะช่องที่อัดคลิปทุกสิบนาทีนะเพราะว่าถ้าเกิดเล่นกว่านี้เครื่องมันจะค้าง วันนี้เราก็มาต่อจาก part ที่แล้วนะที่เรามาอยู่ตรงนี้นะเราจะไปทำตาม quest สีเหลืองกันต่อนะนี่นี่เราจะเดินตามแบบ โอเคเราจะมีตีไก่ได้ไหมเฮ้ยไม่ใช่ไก่นกพิราบ เฮ้ยหวัดดีทิมมี่ หวัดดีทิมมี่หวัดดีทิมมี่ เธอเธอทำอะไรน่ะนกพิราบฉันกลัวมันอยู่แล้วไม่ทำอะไรสักหน่อย ทิมมี่ อ๋อฉันคงทำอะไรไม่ได้หรอก เดี๋ยวพวกมันก็กลับมาอีกทีแล้วเจอกัน อืม เดี๋ยว ปกติ ก็จะแบบนี้แหละแต่ถ้ามันไม่กลับมาเองแล้วล่ะ ก็ปล่อยมันไปสิจิมทิมมี่จิมมี่เลย เหมือนกับพ่อ เฮ้ยทิมมี่นายคิดถึงพ่อเหรอ ไปดีกว่าเลยว่ะ คิดถึงพ่อทิมมี่ ทิมมี่จิมมี่ จิมมี่คิดถึงพ่อ เราจะเรียกเขาว่าจิมมี่ นกพิราบไปแล้ว เยอะมากนะจับนกพิราบกินแม่งเลย รู้สึกมีอะไรสักอย่าง เฮ้ยเฮ้ยตกใจ
A hilichurl!
ฮะนี่มัน
Quick, get it!
เฮ้ยอยากให้อะไรอะไรเกิดขึ้นอะไรเกิดขึ้น จุด teleport อีได้ห้าไพมอนว่ะ โหเมื่อกี้เกมตกมาอย่างตกใจอยู่ดีก็ตุ้ม ไปหาเรื่องดีกว่าเฮ้ย รับไปซะพลังแห่งลมปราณ
Huh. These monsters have been getting too close to the city recently. My task this time is to clear out their camp.
ฮ่าเอมเบอร์อย่าพูดมากเลย รู้ไหมนี่คือพลังแห่งลมปราณปานวา ปานวายุรูปแบบที่สามร้อยแปด
Prepare to be blown away!
คาซีอะไรอีกอะ
Huh, nothing to it.
เรื่องกล้วย
Though I've gotta say, you surprised me a little with your moves there.
แต่ว่าคิดไม่ถึงเลยนะที่แท้เธอก็ไม่ใช่นักเดินทางทั่วไป ที่ไม่มีความสามารถในการต่อสู้เฮ้ย
Thanks for the backup. How'd it feel?
ขอบคุณที่ช่วยนะรู้สึกยังไงบ้างอะที่สู้มันเมื่อกี้ สบายสบายโอ้โหขอกุ้ยกุ้ย
You mention it, how is it the hilichurls ended up here?
แต่ว่าไปทำไมพวกสปุสปิสปับถึงโผล่มาแถวนี้
These creatures don't seem like the type To set up camp so close to cities like this.
สิ่งมีชีวิตพวกนี้ปกติไม่น่าจะมาทำรังแถวนี้แบบนี้นี่
Exactly. It's more normal for them to be much further out in the wilderness.
แค่สิพวกมันควรต้องป้วนเปี้ยนอยู่ในแถวป่าลึกนู่นสิ อ้าว เกิดอะไรขึ้นอ่ะ
But because the dragon, Storm Terror, has been around a lot more recently, our orchards have been destroyed and the local market has been affected as well.
แต่ช่วงนี้มีสตอร์ม โผล่ออกมาบ่อยๆ ส่วนผลไม้ก็โดนทำลายไปแล้ว เส้นทางการค้าก็ได้รับผลกระทบไปด้วย เฮ้ย แต่เป็นมังกรตัวเมื่อกี้แน่ๆเลย เอาแล้วนี่ก่ะ จะได้รู้เวลา ติ๊บ ตรงนี้แหละ
When the storms hit, we usually end up with at least a few injuries, so the Knights of Favonius have been tied up doing the best they can to defend the area.
โอ้ คำสั้นกระเต็นหนึ่งพูดจาจน โอเค พายุมาทีมักจะมีคนได้รับความบาดเจ็บ เพราะฉะนั้นกองทัพอัศวินต้องคอยปกป้องกันให้ได้ ให้ดี
So these annoying creatures have been getting closer and closer to the city?
เพราะงั้นมอนสเตอร์น่ารำคาญพวกนี้ก็เข้ามาใกล้เมืองเรื่อยๆ
Exactly. That said, clearing this camp helped make the area a little bit safer.
ใช่สิ แต่ว่าวัน วันนี้ก็ทำลายรังไปอีกแห่งหนึ่งแหละ ก็โอเคอยู่ นะ
Come with me. A responsible knight must make sure to see you to the city safely.
มากับฉันสิ อัศวินผู้มีความรับผิดชอบ จะขอส่งคุณเข้าเมืองอย่างปลอดภัยล่ะ จริงนะ แต่เมืองเราก็ผ่านมาแล้วนี่ สิ่งสำคัญไม่ใช่อะไร มันก็คือการเปิดกล่องนั่นเอง มันเปิดกล่องไหนก่อน
Opening a chest is like unwrapping a gift.
เฮ้ย ได้สามไพมอน ไพมอนนี่ต้องไอเปิดกาชาแน่ๆเลย โอเค ได้รู้สึกได้เหมือนหางนกยูง แล้วก็ ดูนี่ดีกว่า อุ้ย ไรเดนโชกุน ไม่รู้จะสุ่มได้เปล่า ความสำเร็จ กดรับของขวัญก่อนดีกว่า รับ ให้ไพมอน ห้าอัน ไว้เขาดูเรื่องหลังกัน อ่ะ ไปผจญภัยต่อดีกว่า มีอะไรให้ฟาร์มไหมทางที่เราไปไปทางนี้สินะ
Bet you can't keep up with Me!
ร่อนยังไงอะร่อนไม่เป็นเลย รีบเดินดีกว่า ชึบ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  รู้สึกว่าทางที่เราไปน่าจะเป็นไอ้เส้นสีเหลืองๆอันนั้นอะ แต่เรายังร่อนไม่เป็นเลยทำไงก่อน ตอนนี้กระโดด เฮ้ย อ่ะไม่ไม่บาดเจ็บได้ไงวะเนี่ย ยังไม่สอนบินเลย ยังไม่สอนร่อนเลย ใครอะ หึทำอะไรตรงนั้นน่ะ หอมจัง
Never go adventuring on an empty stomach.
กินให้อิ่ม แอปเปิล แอปเปิล เก็บ เบ้าของเขาแย่งออกมา อ๋อ ปรุงอาหารได้ แล้วมีมีวัตถุดิบก่อน อันนี้ว่ะ ทำเนื้อย่างกัน โอเค ให้กดหยุด ชึบ easy เอาก่อน
I'm the survival expert of the Adventurers Guild.
แต่
Nice to meet you.
อืมอืมอืม เดินทางต่อดีกว่า รู้สึกว่า ว้าว ทำอาหารในเกมนี่มันง่ายกว่าชีวิตจริงเยอะซะจริงเลยนะ เฮ้ยเฮ้ย เราไปคนละทางคนละทางเมา เมาแล้วเมา ใช้ลูมินดีกว่า เราต้องเข้าไปในเมืองสินะ ชึบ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  ติ๊กตอกก็แจ้งจังเลย วิ่งวิ่งวิ่ง stamina หมดละ ในเมืองมีอะไรให้ดูหน่อย คราวที่แล้วเราก็เข้าไปในเมืองแล้วใช่ไหม เฮ้ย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  นึกว่าจะไกลแหม อยู่ในนี่เอง ชึบ cutscene
Let me officially introduce the city of wind, dandelions, and freedom.
อือฮึ
Travelers under the protection of the Knights of Favonius, welcome to Mondstadt.
อ่าฮะ
Finally, no more having to camp outdoors.
โหใบม่อนน่าสงสารว่ะ นอนในป่า
The city folk don't look too cheery. Everyone's been put out of place by Storm Terror, but everything will turn out fine as long as Jean's with us.
จีนเหรอ จีน จีนคือใครอ่ะ
Acting Grand Master of the Knights of Favonius, Jean, Defender of Mondstadt.
อ๋อ จีนก็คล้ายๆกับอันนั้นปะ อ่า นายก <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่
With Jean on our side, surely even the vicious Storm Terror will be no match for us.
เอาเป็น คงจะเป็นคนใหญ่คนโตของที่นี่แหละนะ หวังว่าเธอคงรู้จักเทพของสายลมบ้างนะ เอาข้อสองดีกว่า
Before I take you guys to the Knights of Favonius headquarters, I have a present for you, traveler. It's a reward for helping me clear out that Hilichurl camp. Hey! Why doesn't Paimon get Uh, because this reward is useless to you, Paimon.
ว้า
But I'll treat you to a traditional Mondstadt delicacy, sticky honey roast.
เฮ้ยดิเชิญไปงานเลี้ยงอะ
Sticky honey roast! Come with me. We'll head to the city's, uh, high ground.
มีอะไรอีกไหนไปดูสิ แต่เพื่อดู quest นำทาง ได้ยี่สิบไพมอน วิ่ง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 
This used to be a bustling street, but with so many storm terror attacks recently, the usual crowds are nowhere to be seen. Except for the local tavern near the city wall over there. They haven't been affected. If anything, their business is better than ever.
ถามจริงมันไม่มีบันไดขึ้นมาเหรอ เดินตามแสงไปดีกว่า วิ่ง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  มันเหมือนมันเหมือนอะไรนะ เหมือนในฮอนไคอะด่าน ด่าน Open World ในฮอนไค ขึ้นขึ้นขึ้นเกือบถึงแล้ว โอ้ยสูง ต้องไปทางเนี้ย โอ้ยหันทางผิด ต้องเมาทางมาจะถึงแล้วจะถึงแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อ่าอ้าวเราต้องไปทางนู้น เราต้องเข้าไปมั้ง โหนี่ก็ผ่านมาสิบเอ็ดนาทีแล้วฮะ เดี๋ยวหาที่ดีอัดคลิปดีกว่า ติ๊ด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  เฮ้ย มันหอเท่ยังใส่ลมเลย จอดตรงนี้ดีกว่า ชึบชึบชึบ เอ่อยังไงก็ก็ครบคลิปสิบนาทีเท่ากับ ก็ครบสิบนะคะยังไงก็ต้องขอจบแต่เพียงเท่านี้นะคะ ถ้าเกิดชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ลินด้วยนะคะ ช่องให้เป็นกำลังใจให้เบิร์นด้วยนะคะ บ๊ายบาย